ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนเสี่ยงฝนตกหนัก 20 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ ซึ่งในวันนี้ล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จนถึงหนักมาก ประจำวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันศุกร์จนถึง 6 นาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ